มาแจกพิกัดนะคะ มือถือรุ่นปุ่มกดกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ของ iNovo นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น i-10 FF นะคะ เป็นปุ่มใหญ่นะคะ ปุ่มขนาดใหญ่เลยนะ ตัวนี้จอ 2.9 นิ้ว QHD นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใส่ได้ 2 ซิมนะคะ เป็นเครือข่ายอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัดซิมนะ แบตเตอรี่นะคะ 2,500 มิลลิแอมเลยนะคะ น้องทำอะไรได้บ้างตัวนี้นะคะ เรามาฟังฟังก์ชันกันนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นโทรเข้าโทรออกนะคะ เล่นเกมได้นะคะ วิทยุก็ได้นะ ถ่ายรูปได้ เล่นเครื่องคิดเลขก็ได้นะคะ และตัวนี้นะคะก็ยังมีไฟฉายในตัวให้ด้วยนะคะ จะมีพร้อมจำหน่ายอยู่ที่ 5 สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีฟ้า สีเขียว สีแดง หรือว่าสีเงินนะคะ นี่ลักษณะสีของเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สามารถเลือกดูในตะกร้าได้เลยนะคะ สีที่ชอบนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานได้จริงนะคะ โทรเข้าโทรออกได้นะคะ ในงบราคา 1 ใบเทามีทอนด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะรองรับ 3G 4G นะคะพร้อมประกันศูนย์ให้ด้วยนะคะ 1 ปีเต็มนะคะ หากลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ อยากเอาไปไว้ใช้งานนะคะตัวนี้นะคะ สามารถกดในตะกร้าได้เลยนะคะ มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านท่านได้ด้วยนะ หากใครสนใจนะกดได้เลยนะคะ